จะไปไหน หาเงินจะไปไหนครับ จะไปไหนลูก จะไปไหน หนูจะไปไหนอะ บอกดิ จะไปไหนอะ บอกก่อน อยากไปไหนบอกก่อน เร็ว มาคันหางอะไรเวลานี้ จะไปไหน ลูกจะไปไหนบอกแม่ก่อน จะไปไหน จะไปไหนบอกแม่ก่อน จะไปไหน บอกแม่ดิ จะไปไหนครับ จะไปไหน หาเงิน หาเงินจะไปไหนลูก ไอ้บักนี่มันยังนอนอยู่เลยเนี่ย มันนอน มันนอนอะ ว้าย ตัวดำปี๋ จะไปไหน จะไปไหนบอกก่อน จะไปไหนครับ ชายจะไปไหน ไปไหนบอกก่อน ไปไหน จะไปไหนลูก จะไปไหน ฮะ เฮ้ย จะไปไหนนะ บอกดิ จะไปไหน จะไปไหนลูกชาย จะไปไหน ไว้ จะไปไหนครับ หนูจะไปไหน จะไปไหนครับ ไปไหนลูก ฮะ หาเงินจะไปไหน อุ้ย เป็นหวัดแล้วมั้ง จะไปไหนลูก จะไปไหน ใช่